สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับ วันนี้คู่เอกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเดิมนั้นกิ่งสังเล็กต่อหลักสอง ก็จะต่อยกับทางด้านแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ย ทางด้านกิ่งซางเล็กลดน้ำหนักไม่ลงนะครับลดนานก็ลดไม่ลงทางผู้จัดก็เลย นำเอาวิวเพชรโกศล มาต่อยแทนทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับเป็นคู่เอกนำรายการคู่นี้ชกกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ มาดูคู่แรกก่อนนะครับคู่แรกนั้นพลอยขาวสอสละชีพ กับทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรพบกับทางด้านสิงห์อุดรออุดร คู่นี้เดิมนั้น พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับแต่มาวันนี้ น้ำหนักเพิ่มนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ คู่ที่สามของรายการนะครับวันนี้ก็จะเป็นมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพง พบกับทางด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ เป็นการแก้มือกันอีกครั้งหลังจากที่สัญจรไปที่ภาคเหนือนะครับมังกรทองได้นับแปดแล้วก็ชนะคะแนนมา วันนี้มาพบกันอีกครั้งครับที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ มาดูน้ำหนักก่อนนะครับน้ำหนักคู่แรกนั้นพลอยขาวสอสลัดชีพ หรือเจ้าพลอยขาวจอพัทยากีฬาสยามนะครับอยู่กับเสียแขกทีมงาน พี เค นะครับเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่าพิกัด ส่วนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ นะครับลดไป หนึ่งจุดสี่ คู่ที่สองเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ครับลดอยู่ หนึ่งจุดสี่ นะครับเพิ่มจากหนึ่งร้อยสิบแปดมาต่อหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับคู่นี้ส่วนสิงห์อุดรโอ๊คอุดรก็มา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสอง สิงห์อุดรน้ำหนักขาดนะครับคู่ที่สามครับมังกรทองศิษย์นายกที่ตับพงนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มาเท่าพิกัด ส่วนทางด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด นะครับขาดไปอยู่ ศูนย์จุดสอง ส่วนวิวเพชรโกศลนะครับที่เขาแจ้งน้ำหนักมาก็น้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ มา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ นะครับลดไป ศูนย์จุดสี่ แม็กนัมมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ครับขาดไป ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยวคู่เอกมีน้ำหนักจริงๆมาเล่าให้ฟังนะครับนี่เป็นน้ำหนักที่เขาแจ้งมาก่อนนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับราคาเรท คู่แรกนั้นพลอยขาวนะครับ เรทเปิดมาใหม่ๆเป็นต่อที่ห้าสาม เมื่อคืนผมดูราคาเรทก็ไหลไปที่เจ็ดสี่ และหลังการชั่งน้ำหนักไหลไปที่สองหนึ่งเกือบห้าสองแล้วนะครับ ไหลต่อไปที่พลอยขาวสสละชีพนะครับคู่แรก คู่ที่สองครับเพชรน้ำงามกับสิงห์อุดรเรทเปิดมาให้สิงห์อุดรเป็นต่อที่ห้าสี่ เรทเปิดมาให้สิงห์อุดรเป็นต่อห้าสี่นะครับเมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ยดูหลังชั่งน้ำหนัก เหลือแค่สิบเก้านะครับ เรทไหลรองไปที่เพชรน้ำงามเหลือแค่สิบเก้าเนื่องจาก คู่นี้มีการเพิ่มน้ำหนักจากหนึ่งร้อยสิบแปดเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรน้ำงามได้ใหญ่ได้สูง น้ำหนักมาดีด้วยนะครับก็ไหลรอง จากห้าสี่เหลือสิงห์อุดรต่อแค่สิบเก้านะครับ คู่ที่สามมังกรทองนะครับกับมาวินสุนทรเราให้ต้มนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เรทเปิดมาให้ทางด้าน มังกรทองไปต่อที่สามสองนะครับเมื่อคืนผมดู แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยไหลไปห้าสามแล้วนะครับ ราคาเรทเปิดมาสุดท้ายเหลือไหลไปที่ห้าสามอยู่ที่มังกรทองนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการกับวิวกับแมกนัมเรทยังไม่เปิดนะครับเรทไม่เปิด แฟนคลับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับสำหรับลายพักยกยี่สิบสี่นะครับ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับรวดเร็วทันใจจากขอบเวทีมีมวยให้ชมสดๆจากขอบเวทีนะครับราคารวดเร็ว มีให้ออกตัวตลอดเวลาไม่ผิดหวังครับราคาร้อยละบาทสองร้อยต่อหนึ่งบาทที่นี่มีให้ออกตัวนะครับ สมัครได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับเข้าไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีค่า เสียค่าเปิด user สองร้อย สามร้อยที่นี่ไม่มี ท่านจะเข้าไปดูราคาเรท บรรยากาศเรทไหลต่อไหลรอง หรือบรรยากาศช่วงมวยพักยกมีให้ชมตลอดครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องไปเสียเงินโทรฟังเรทไม่ต้องไปสมัครเพื่อที่จะฟังเรทเสียเงินเสียทองนะครับที่นี่ฟรีนะครับ เรทเปิดมาหาเงินแค่คลิกเดียวนะครับบางที่มีถึงสองคลิก มวยเสมอคืนทุนก็ไม่กิน มวยมียกเลิกการตัดสินที่นี่ที่ผ่านมามีแถมเงินให้ด้วยนะครับครึ่งหนึ่ง คนที่แพ้ คืนทุนให้ส่วนคนที่ชนะก็กลับคำตัดสิน คืนทุนให้พร้อมบวกกำไรไม่อีกครึ่งหนึ่ง ที่อื่นคืนแล้วคืนเลยนะครับไม่มีแถม ที่นี่เป็นสิ่งที่ดีผมเลยแนะนำนะครับ จากการวิเคราะห์วิจารณ์หาฟอร์มมวยฟอร์มการชกดูน้ำหนักนะครับแล้วก็มาดูที่ราคาเรท เรทไหลต่อไหลรองใคร เราสรรหามาแล้วก็มาดูที่แอปพลิเคชันสองสี่ได้ครับสำหรับราคาเรทและบรรยากาศต่างๆ ทุกอย่างฟรีครับเป็นสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ แล้วก็ที่อื่นนะครับสมัครแล้วสมัครเลย อาจจะสอบถามใครไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ถ้าเกิดปัญหาติดขัดตรงไหนที่นี่ ผมดูแลนะครับแฟนคลับในกลุ่มไลน์ผม ขาดเหลือตรงไหนติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะผมก็ สอบถามไปยัง เว็บสอบถามไปยังแอดมิน ก็จะได้คำตอบอย่างรวดเร็วนะครับที่นี่ผมดูแลช่วยนะครับช่วยแฟนคลับนะครับอยากให้แฟนคลับได้รับความสะดวกสบายนะครับ มาดูมวยชอบของผมนะครับ คู่แรกนั้นพลอยขาวสสลาชีพนะครับ ก็จากสุรินทร์ ออกจากจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์มาอยู่กับเสียแขกนะครับตัวนี้หนักแรงเก๋าเกม ลุ้น ได้ตลอดเวลาครับปอดใหญ่ปลายแรงเข่าในเหนียวหนึบ ดาร์บี้ไฟจากเมืองสุรินทร์เช่นกันครับเมืองช้าง ช่วงหลังมาอยู่กับเสียแขกนี่ ร่างกายแข็งแกร่ง ฝีมือดีขึ้นนะครับ ฉลาด ความแข็งแกร่งก็มีมากขึ้นนะครับเมื่อเช้าเนี่ยมาน้ำหนักดี ส่วนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ก็อยู่กับท่านสจเล็กเมืองนนท์ เมื่อเช้ามาลดอยู่ หนึ่งจุดสี่ นะครับมีเสเอกสอดำเนินดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็บำรุง ตัวนี้ฝีมือดีครับได้สูง แต่ว่าเรทเปิดมาไหลต่อทางด้านพลอยขาว เรทเปิดมารู้สึกว่าจะเป็น สองหนึ่ง เกือบ ห้าสอง แล้วถ้าดูจริงๆเรทแพงไปนะครับ เป็นราคาเรทเพื่ออนาคต ราคาเรทอนาคตนะครับต้นๆนี่จะกินก้องสุรินทร์เนี่ยลำบากหน่อยนะครับ เรทเปิดมาเช่นนี้นะโอ้โหอย่าเพิ่งเล่นนะครับ รอให้ราคาเบียดเพราะว่าต้นๆเนี่ยเดินเข้าไปรับเดินเข้าไป ล่องแข้งของทางด้านก้องสุรินทร์ก้องสุรินทร์ก็ฝีมือดีครับไม่หมูนะครับวันนี้ เรทเปิดมาแพงเกินไปนะครับรอให้ราคาเบียด รอให้ราคางามๆค่อยเข้านะครับผมก็ยังชอบไปที่พลอยขาวจอพัทยาหรือเจ้าพลอยขาวสอสลัดชีพนะครับความแข็งแกร่งความหนักแรงช่วงหลังดูดีขึ้นน่าจะเบียดผ่านท้ายๆนะครับคู่นี้ไม่ห่าง ไม่ห่างนะครับ ท่านที่ชอบพลอยขาวอย่าเพิ่งรีบเข้านะครับมีโอกาสที่จะเสียน้ำด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังชอบไปที่ความหนักความแรงความแข็งแกร่งของพลอยขาวนะครับคู่แรก คู่ที่สองนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับจากขอนแก่น คู่นี้จากหนึ่งร้อยสิบแปดมาเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับเรทเปิดมาใหม่ๆเนี่ยห้าสี่ที่สิงห์อุดร พอเพิ่มน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยเพชรน้ำงามได้สูงได้ใหญ่ น้ำหนักมาดีด้วยเรทก็ไหลรองครับเหลือแค่สิบเก้านะครับ วันนี้มาเจอกับสิงห์อุดรออุดรนะครับซึ่งเป็นมวยเก่าเก๋าเกมหนักแรงทุกลูกนะครับ ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าแต่วันนี้ก็ เท่ากับว่าน้ำหนักเสียเปรียบไปนิดหนึ่งน้ำเช้าน้ำหนักมาขาดอยู่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ซ้อมอยู่กับศรีลักษณ์มวยไทยของมาน้อยอุดรนะครับ วันนี้ความแข็งแกร่งดีกว่าเดินจับเดินตี ถ้าช่องเจ็ดสีไม่แหกคอกนะครับไม่แหกนโยบาย วันนี้ดูดีกว่าครับผมชอบไปที่สิงห์อุดรออุดร ทีมงานหน้าเสือของอุดรที่นี่ไม่เป็นรองนะครับมาน้อยอุดรอุดร แล้วก็มีเสียไกรวัชกวุฒิทีมนิ่งแข็งเท่านั้นครับเพชรน้ำนางก็มี ก็น่าจะมีเชียบราเมนทาพร้อมทีมงานนะครับแต่ว่าหน้าเสือคงไม่แข็งเท่า มาน้อยอุดรออุดรนะครับ ผมชอบไปที่สิงห์อุดรออุดรครับ แล้วก็คู่รองเพจของรายการวันนี้นะครับมังกรทองศิษย์นายกที่วิตพงศ์ของเดียเกียรติเพชรทีมงานผู้จัดนะครับ แล้วก็มารินศูนย์กีฬาห้วยต้มเนี่ยรุ่นนักชกรุ่นน้อง เอกปัตตานีนะครับเป็นผู้สนับสนุน ถ้าก็ว่ามวยเนี่ยในเครือในชายคาเดียวกันวันนี้มาเจอกันอีกครั้ง อันตรายนะครับอันตราย ไฟก่อนไปต่อยอยู่ที่น่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับมังกรทองได้หมัดฮุกซ้าย ต้นๆกับมาวินโดนนับแปดสุดท้ายก็ไม่ได้เร่งอะไรนะครับต่อยไปเรื่อยๆมาเรียงๆถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างก็พ่ายคะแนนขาดลอยให้กับเจ้ามังกรทอง เมื่อเช้าเนี่ยมาวินเนี่ยมาขาดอยู่ ศูนย์จุดสอง ส่วนมังกรทองเนี่ยมาน้ำหนักดี เรทเปิดมาให้มังกรทองเป็นต่อที่ ห้าสาม แล้วนะครับ มวยคู่นี้ถ้าดูจริงๆอ่ะมังกรทองได้เปรียบครบวงจรเป็นมวยผู้จัดได้กระดูกได้ใหญ่เป็นมวยรุ่นพี่น้ำหนักมาดี แต่วันนี้อันตรายเหมือนเดิมนะมวยคู่นี้ ส่วนตัวผมก็ยังชอบไปที่มังกรทองนะครับแต่ว่าเล่นแล้วระวังหน่อย เข้ามังกรทองแล้วราคาไหลรีบออกตัวบังทุนนะครับที่นี่อันตราย สำหรับมวยคู่นี้อันตรายมากนะครับ ผมก็ยังชอบไปที่มังกรทองเหมือนเดิม คู่เอกของรายการนะครับวันนี้วิวเพชรโกศล มาชกแทนกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับซึ่งกิ่งซางเล็กเนี่ยทำน้ำหนักไม่ไหวนะครับทำหนักไม่ได้ ก็โดนตัดออกไปนำเอาวิวมวยทีมงานผู้จัดมาต่อยแทน ซึ่งมีการซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับมาเจอกับแม็กดัมมังกรกะไหลยนต์ วันนี้พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ที่จริงมวยคู่นี้น้ำหนักจริงๆก็คือเมื่อเช้าเนี่ย วิว มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยนะครับมาน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ไม่ได้ลดนะครับเนื่องจากมาแทน น้ำหนักจริงๆวิวเนี่ยต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไม่เกินนี้นะครับ แต่วันนี้การฟิตซ้อมอยู่ปกติแต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้คุมมามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เลยนะครับ แต่ว่าชกเวทเล็ก ซึ่งแตกต่างจากแม็กนัมวันนี้ทำหนักมาดีฟิตซ้อมมาเต็มเปี่ยม น้ำหนักมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ก็กะว่าจะมาลดอยู่ ศูนย์จุดหก นะครับแต่วันนี้ไม่ได้ลดมาเต็ม ความรวดเร็วอยู่ที่วิวหนักแรงกระดูกการผ่านมวยดีกว่า แต่ว่าการเต็มตัวนั้น ไม่เต็มร้อยแน่นอน คู่นี้ต้นๆนะครับวิวอาจจะรวดเร็วอาจจะไปก่อน ในฐานะ หน้าเสือทีมงานผู้จัดด้วยแถมมวยรุ่นพี่แต่ว่าท้ายๆผมมองว่าแม็กนัมเอาอยู่นะครับ ร่างกายดีกว่า การฟิตซ้อมดีกว่า แล้วก็วันนี้มีกำลังใจ ถ้าผ่านไปได้ขึ้นชั้นได้อนาคตยังอีกไกลนะครับ ผมยังชอบไปที่แม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์แต่ว่ามวยคู่นี้ก็ระวังหน่อยนะครับ มวยทีมงานผู้จัดโดยตรงก็คือวิว แต่ว่ามวยทีมงานผู้จัดสนับสนุนก็คือแม็กนัม อันตรายหน่อยนะครับสองคู่คู่สามคู่สี่ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับปล่อยขาวคู่แรก ราคาเรทเปิดมาแพงแต่มวยไม่ห่าง เล่นแล้วออกตัวบังทุนรอระยะ รอราคาเบียดค่อยเข้าก็ได้นะครับ คู่ที่สองชอบไปที่สิงห์อุดรอวุฒิอุดรทีมงานหน้าเสือของอุดร มาน้อยอุดร เสียไกรวาจักรวุฒิที่นี่ไม่เป็นรองนะครับ คู่เอกคู่รองคู่เอกนะครับมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงดูบนเผินดีกว่าเยอะ เรทเปิดมา ห้าสาม แต่วันนี้ระวังนะครับผมก็ยังชอบไปที่มังกรทอง ส่วนคู่เอกของรายการผมชอบไปที่แม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับการฟิตซ้อมการทำตัวดีกว่าวันนี้น่าจะเบียดเข้าป้ายไป ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ข้างๆผมมาโดยตลอดนะครับพี่วุฒิเป้าเปลี่ยนทรัพย์จากฉะเชิงเทรา พี่ชัยที่แสนดีครับน้ำใจงดงาม พี่วรากรจากระยอง พี่สะใภ้ก็ขอให้ดีวันดีคืนนะครับ ผู้กองดำรง เปิดร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไก่ชนยาโดบยาบำรุงต่างๆนะครับ ร้านสาขาที่สองก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเขื่องใน แฟนคลับก็ไปใช้บริการได้นะครับอีกร้านหนึ่งก็อยู่เลยตลาดสดไปทางโรงพักเขื่องใน ราคาย่อมเยานะครับสินค้าคุณภาพดี ขายราคากันเองนะครับบอกว่ารู้จักกับอาจารย์ผมรู้จักกับผมเนี่ยเป็นแฟนคลับผม ผู้กองก็จะลดให้ในราคาพิเศษนะครับเสียสมบัติ นะครับจากเมืองอุบลนะครับค่าส่งรองเท้าทุกชนิด น้องทวีรีพลนะครับหนุ่มน้อยหน้ามนจากอุบล ก็ขยันทำงานเอาเคนกังขนนอกเอาเคนผมดกจากประทาย ช่วงนี้ก็มาอยู่บ้านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง และก็น้องชายอีกคนครับน้องอมร หนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตนะครับจากลพบุรี ก็อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็พี่น้องในครอบครัวของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัว ข้อมูลราคาต่างๆเราให้กันด้วยจิตอาสาให้กันด้วยรักด้วยน้ำใจ นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ